และไปต่อกันที่จังหวัดน่านนะคะได้มีการจัดโครงการพัฒนาต้นแบบสนามเด็กเล่น OKMD ตามหลักการพัฒนาสมองค่ะ ที่โรงเรียนปิโยรสายุพราชานุสรณ์ในตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ผู้แทนในภาคส่วนต่างๆและประชาชนร่วมเปิดโครงการพัฒนาต้นแบบสนามเด็กเล่น OKMD ตามหลักการพัฒนาสมองโดยมีนายทีพวังคนันที่ปรึกษาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านพัฒนาระบบเครือข่ายและการมีส่วนร่วมเป็นประธานเปิดโครงการ ทั้งนี้เนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกับสำนักบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือ OKMD ได้ดำเนินโครงการพัฒนาต้นแบบสนามเด็กเล่น OKMD ตามหลักการพัฒนาตนเองซึ่งได้มีการพิจารณาคัดเลือกโรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์เป็นโรงเรียนเป้าหมายในการสร้างสนามเด็กเล่นตามหลักการพัฒนาสมองให้กับนักเรียนเป็นพื้นที่ต้นแบบในการใช้พื้นที่เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ในการกระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กปฐมวัยให้ครบรอบด้านซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในระยะเวลา 3 เดือน โดยที่ในวันนี้ได้มีการดำเนินกิจกรรมเชิญชวนให้จิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆและประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมปรับพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสร้างสนามเด็กเล่นอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี การน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและความร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563
ครับ วันนี้เป็น วันสำคัญอีกวันหนึ่งของ จิตอาสาพระราชทานและก็ ชาวอำเภอท่าวังผา รวมถึง บุคลากรของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งได้มีการนัดกันมาทำความดีร่วมกัน เพื่อ เตรียมพื้นที่สำหรับ สนามเด็กเล่นพระราชทาน OKMD ที่ ในหลวง พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้พระราชทานให้โรงเรียนราชปิโยรักษา ยุพราชานุสรณ์ที่ท่าวังผา ในการนี้ท่านดร.อัมพรพินาสาท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ผมมาเป็นประธานแล้วก็ มาร่วมกันทำความดีในครั้งนี้ เราทุกคน ทั้ง ข้าราชการสพฐ.แล้วก็ชาวท่าวังผา ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ ได้ทรงพระกรุณาดูแลชาวไทยโดยเฉพาะในเรื่องของด้านการศึกษาอย่าง ทำ อย่างสม่ำเสมอตลอดมานะครับก็ เราจะน้อมนำพระราโชบายของพระองค์ท่านเนี่ยไปปฏิบัติเต็มกำลังเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและ เด็กๆนักเรียนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ จำนวนแห่งเนี่ยทราบว่าทาง OKMD ได้พัฒนาร่วมกับสพฐ.เนี่ยไป หลายจุดแล้ว แต่ว่า มีการเว้นช่วงระยะหนึ่ง อันนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นที่แรกที่มีการพัฒนาที่เป็น ลักษณะที่มีการเป็นผลจากการวิจัย ในการพัฒนาเชิง BBL ซึ่งจะทำให้เด็กมีการพัฒนาการที่สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็สามารถ พัฒนาทั้งร่างกายจิตใจได้เต็มมากขึ้นครับ
ครับจุดประสงค์คือ OKMD นั้นเราเห็นความสำคัญนะครับของการพัฒนา ศักยภาพของเด็กนะครับตั้งแต่ ปฐมวัยนะครับซึ่งเป็นวัยที่ มีความสำคัญมากเพราะเป็นช่วงที่สมองเนี่ยกำลังมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ พัฒนาเด็กแล้วก็สร้างทักษะที่จำเป็นให้กับเขาได้ในช่วงปฐมวัยก็จะเป็นรากฐานในการที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นประชากรที่มี คุณภาพและมีคุณธรรมต่อไปในอนาคตครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าโครงการสนามเด็กเล่น OKMD เป็นสนามเด็กเล่นที่สร้างขึ้นโดยยึด หลักนะครับของการพัฒนาสมองของเด็กเป็นสำคัญนะครับ ซึ่งเราได้พัฒนา โครงการนี้มา 5 ปีแล้วนะครับแล้วก็ความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาทนะครับก็เลย ทรงมีพระบรมราชานุญาตนะครับให้ทางสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นั้นนำต้นแบบสนามเด็กเล่น OKMD มาพัฒนาที่โรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์ที่จังหวัดน่านในวันนี้นะครับซึ่ง งานพิธีจิตอาสาพระราชทานในวันนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำการจัดการเตรียมพื้นที่นะครับ ซึ่งจะใช้ในการสร้างสนามเด็กเล่นนะครับต่อไปนะครับแล้วก็เราคาดว่าสนามเด็กเล่นทั้งหมดเนี่ยนะครับ จนสมบูรณ์เนี่ยจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 3 เดือน ซึ่งก็จะทันกับเวลาเปิดเทอมนะครับซึ่งเด็กๆก็จะได้มีโอกาสนะครับได้มาเล่นแล้วก็ได้มาพัฒนาทักษะของเขานะครับทั้งในด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญานะครับ โดยคุณครูก็จะได้จัดกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมเข้ามาเสริมในสนามเด็กเล่นด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาเด็กนะครับให้สามารถที่จะ เจริญเติบโตไปเป็นประชากรที่มีคุณภาพต่อไป ในอนาคตครับ